ครับ วันนี้มีเศษผ้าเป็นผ้าเล็กครับ สำหรับงานต่อเป็นผ้าปึกนะครับ ผ้าปึกต่อกระโปรงครับ นี่ฮะ ผ้าปึกต่อกระโปรง ขนาดก็จะประมาณ ครับ ประมาณ อันนี้แผ่นกระเบื้องนะแผ่นกระเบื้องนี่น่าจะ14 นิ้วได้มั้งฮะ ครับ นี่ อันนี้ ก็คือ สองฝ่ามือ ฮะ อย่างนี้ครับ ประมาณอย่างนี้ฮะ สำหรับงานผ้าต่อครับตัวนี้ ต่อกระโปรงก็จะมีไซส์ประมาณนี้แล้วก็ เนี่ย อันนี้ก็เป็นสันทบนะฮะ สันทบ สันทบนี่ประมาณ ฮะ ประมาณ กว้างประมาณ1ฝ่ามือหรือประมาณ5 นิ้วนะฮะ กว้างประมาณ5 นิ้ว 5 นิ้วฮะ แล้วมันยาวลมพัด ยาวก็ประมาณสัก เนี่ย ยาวก็ประมาณ คือ ก็โดยประมาณ10 นิ้วครับ มัน จะมัดรวมกันอยู่ในนี้ อันนี้ฮะ งานผ้าต่อเนี่ยอย่างนี้ พวกนี้ถูกครับกิโลละ20 บาทเนี่ย ไซส์นี้ บางชิ้นมันก็จะใหญ่กว่านี้นะฮะบางชิ้นก็ใหญ่กว่านี้ อย่างนี้มันก็เป็นสันทบนะฮะ เป็นสันทบ ผ้าสันทบแบบนี้ เนี่ย ก็จะใช้ได้แล้วแต่ว่าการตัดเย็บแล้ว สามารถทำกระโปรงได้ครับ หรือไม่ก็ต่อ จะเป็นงานต่อครับตัวนี้ ครับลายก็หลากหลายอย่างเงี้ยฮะ นี่ กิโล20 บาท นะฮะ อย่างเงี้ย ขนาดนี้ครับ อย่างนี้ เป็นผ้าแมมเบิร์ดนะฮะแมมเบิร์ดเป็นงานสำหรับต่อกระโปรงครับ เนี่ยอย่างนี้เป็นสันทบเนี่ยฮะ สันทบความยาวก็พอได้อยู่ฮะ ยาวก็คงก็10 นิ้วขึ้นนะฮะ อย่างเงี้ยตัวนี้หน้าแคบหน่อยประมาณ5 นิ้ว หน้าประมาณ5 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้วนะฮะแต่มันยาวฮะยาว ประมาณนี้ฮะ อย่างเงี้ย งานพวกนี้ต่อออกมาแล้วสวยมากนะครับแต่ต้องใจเย็นนิดนึง นะฮะถ้าทำงานด่วนเอยอะไรเอยพวกแบบเร่งๆรีบๆก็ต้อง เอาแบบไซส์ใหญ่ๆกว่านี้ใหญ่ๆกว่านี้มันก็ไม่ค่อยมีครับมีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีนานๆจะมีทีนึงแล้วก็จะราคาสูงกว่าตัวนี้ครับ เพราะว่าผ้าช่วงนี้เนี่ยมันจะหายากหน่อย ครับ เดี๋ยวผมจะ แกะกระสอบให้ดูนะฮะ นี่ครับ กีเทลมากระสอบหนึ่ง ก็จะเป็นลายประมาณนี้ฮะ เนี่ย ขนาดก็จะไล่ๆเลี่ยกันครับ ขนาดก็ประมาณอย่างเงี้ย ลายก็โอเคอยู่ครับ ลายช้างอย่างนี้ฮะ ขนาด รูปทรงมันก็จะประมาณ แล้วแต่แพทเทิร์นครับเพราะมันพวกนี้เศษผ้าพวกนี้ ก็คือจะใช้ได้ก็ บางท่านก็ไปตัด ช่วงนี้ออกไป ก็จะใช้ได้ช่วงนี้เอาไปต่อหรือบางคนก็เย็บ แผ่นหน้าแผ่นหลังประกบกันนะนึกออกไหมครับ พลิกมาด้านนี้ ก็จะได้เป็นชิ้นขนาดอีกขนาดหนึ่ง ก็แล้วแต่แพทเทิร์นแล้วแต่งาน ดีไซน์ครับอันนี้พูดยากนะ บางคนก็ไม่ตัดอย่างที่ผมนึกก็มี บางคนก็ทำออกมาแบบว่าไม่ต้องการชิ้นใหญ่ แต่ขอเป็นลายสวยๆ ก็มี ผมก็เลยไม่รู้จะเอาไซส์ <laughs> ประมาณไหน แต่ก็ เศษผ้าแมมเบิร์ดก็จะประมาณนี้แหละครับ รุ่นนี้ ประมาณอย่างนี้ฮะ ลายเสือ พวกนี้ต่อออกมาแล้วสวยนะครับพวกนี้แต่ใช้เวลานิดนึงครับ นะฮะ ก็พอได้ ทำได้ ครับ นะ งานผ้าต่อ นี่ฮะ อย่างลายนี้ก็จะมีครบสีเลยนะฮะ เนี่ย เขียวหัวเป็ด ดำ น้ำเงิน ม่วง ม่วงหรือกรมนะครับ กรม เนี่ย เลือดหมู ก็ไปต่อกัน ครับล็อตนี้พิเศษนะมีเสือเยอะ ต่อออกมาแล้วมันก็ดูสวยดี กัดลายก็มีนะฮะ นี่กัดลาย น้ำเบิดกัดลาย ต่อออกมาสวยมาก นี่ฮะ พอได้ครับพอได้ สนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับ พ่อค้าจัดส่งให้ทั่วประเทศ ก็อันนี้ผม ก็จะ ใครสั่งก็รีบสั่งเลยนะครับถ้าเห็น ก็คือว่าตอนนี้มันมีอยู่250ประมาณ250โล ขายเหมานะครับขายเหมายกไปเลย โลละ20 บาทครับ เอาไปทำกำไรกันครับใครที่ว่างงานอยู่ก็ ลองเอาไปทำดูครับ สร้างอาชีพให้ตัวเองครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับทาง inbox หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าครับ 0813134925 ครับ โทรมาหาแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะได้รีบจัดส่งกันไปนะฮะ โอเค ขอจบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ